สวัสดีครับดีเจเผือกสวัสดีชาวฮอตครับผม <laughs> เป็น วันนี้ผมเข้ามาถึงวันที่7แล้วฮะดีเจเผือกฮะ ตอนนี้ โอ้โหถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยตอนนี้ใกล้จะไฟจะใกล้จะขึ้นแล้วครับผม <laughs> แต่ว่าใจยังสู้ครับผมว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกฮะที่ผมกับน้องแอร์เนี่ยเจอหิมะตกต่อหน้าต่อตาครับผม ใช่ใช่ครับแต่ วันนี้ตกเห็นเลยแต่กลายเป็นว่าพอหิมะตกเนี่ยมันจะอุ่นขึ้นมานิดนึงฮะแต่พอตกเสร็จเนี่ยมันจะเย็นหนักขึ้นกว่าเดิมวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อวานนี้ผมไปอยู่ที่ซูวอนมานะครับผมวันนี้กำลังจะเข้ากรุงโซลซึ่งล่าสุดที่เช็คอากาศเนี่ยกรุงโซลเหมือนกับว่ามันไม่ร้อนขึ้นเลยฮะมัน-18ครับสำหรับวันนี้ฮะ <laughs> -18ครับคุณ เต็มลบเต็มที่คือ-14ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าผมตายคุณก็ไม่ได้ของสิครับ <laughs> ก็ถ้าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ได้ไปดูพวกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไปซูวอนมาซูวอนเนี่ยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากโซลมากนะฮะแต่ว่าที่นั่นก็จะเป็นเมืองที่เป็นค่อนข้างจะเป็นเมืองเก่าอารมณ์เหมือนเราไปอยุธยาอย่างเงี้ยฮะก็จะมีพวกป้อมปราสาท กำแพงเมืองประตูเมืองอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันก็ค่อนใช่ใช่ครับอันนั้นก็จะสวยดี พูดตรงๆเลยว่าโคตรรักไม่อินเลยฮะ <laughs> ไม่แต่ก็โอเค สวยดี ใช่ใช่แต่ว่าก็ประมาณนึงฮะเพราะว่าไปอยู่แค่ประมาณวันเดียวแล้วก็ส่วนวันนี้เนี่ยผมมาที่สวนสนุกอีกหนึ่งที่ที่มาบอกมันเป็นไฮไลท์มากๆของที่ประเทศเกาหลีใต้เขานะนี่คือคำถามของเราด้วยครับดีเจเผือก ใช่ครับ ไม่มีปัญหาครับผม สวัสดีครับน้องแหม่มครับ อ่าก็โอเคอยู่ฮะ <laughs> ไม่มากแต่ถือว่าพอไหว <laughs> แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตชาว LG ชาวฮอตทุกคนที่ติดตามคลิปของเราอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยบังเอิญว่าผมยังนั่งอยู่บนรถบัสกำลังจะกลับจากสวนสนุกกลับมาเข้ากรุงโซลนะฮะซึ่งเราก็เลยไม่สามารถที่จะมีคลิปในการเล่นเกมแบบเดิมในการวิ่งไปหาในการวิ่งตามทิศทางได้ฮะ <laughs> ห้องน้ำไม่มีมันเหมือนรถเมล์บ้านเราครับผมถ้าต้องฉี่เนี่ยก็ฉี่ตามเก้าอี้นั่นแหละฮะ จริงๆมันไม่ต้องยากเลยฮะอันนี้ถือว่าง่ายถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยอาจจะรู้เลยก็ได้ผมมี choice แค่สอง choice เองนั่นก็คือผมอยากจะถามว่าสวนสนุกที่ผมไปมาเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไร อ่า ไปมาแล้วฮะไปมาแล้วกลับมาแล้วนะฮะเปิด ใช่ครับผม โอ้โห พูดซะอยากจะวางสายเลยทีเดียวนะคุณแหม่มนะ ไม่ <laughs> เป็นไรแหม่ม50-50นะครับ มี ครับผมระหว่างสอง choice นะฮะ choice แรกคือ Neverland และ choice ที่สองครับผมและ choice ที่สองก็คือ Everland ครับผม ครับผม <laughs> เออเออเท่านี้เองง่ายๆอันที่สองเหรอฮะ อ๋ออ่ามา มีอะไรอยากจะถามได้นะคุณแหม่มยังมีเวลานะครับผม30 นาที อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เขาบอกที่นั่นเด็กดีด้วยนะ <laughs> ครับผม เขาตอบมาว่า เอายังไงเอายังไง เอ
가면 막 한국 가서 가잖아.
และคำตอบเอเวอร์แลนด์เป็นคำตอบที่
다른 학교도 가.
ถูกต้องครับผม <laughs> ยิน เพราะว่าถ้าเนเวอร์แลนด์เนี่ยต้องไปหาไมเคิลละฮะ <laughs> ครับผมขอบคุณคุณแหม่มนะครับ ครับ ครับผม จ้า ครับผม ของน้องแอร์ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงดีครับก็คือลุยไปด้วยกันน้องแอร์เนี่ยที่แรกเหมือนจะมีไข้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้น มีบ้างแต่ว่าก็ด้วยความที่อากาศหนาวพอเข้า subway หรือว่ารถบัสหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะอุ่นมากครับมันจะเหมือนกับหนาวหนาวร้อนๆอยู่ตลอดเวลาพี่แจ๊คเกือบ ฮะ <laughs> คุณทราบไหม ผมไม่เคยรู้เลยฮะคือจริงๆแล้ววันนั้นมากลับมาคือออกไปข้างนอกมาแล้วลืมของที่บ้านมันต้องเอามาเอาอุปกรณ์ก่อนเพื่อจะออกไปทำภารกิจต่อครับพอกลับมาถึงห้องในช่วงเย็นเนี่ยมันหมดมันไม่ไหวผมก็เลยขอน้องเขาว่าเออขอนอนพักก่อนสักครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะขัดเรียกว่าหักคอผมด้วยการแอบถ่ายรูปผมส่งมาแบบนี้ <laughs> ยังไหวยังไหวยังไหวแล้วก็อยากจะฝากชาวฮอตนิดนึงว่าช่วงนี้ถ้าเข้าไปร่วมสนุกใน www.lg10daysinkorea.com นะฮะวันนี้เราจะมีการแจกของรางวัลใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นรอติดตามกฎกติกาการร่วมสนุกดีๆครับผม
โปสการ์ดจะมีรูปเราแปะด้วยนะ
ครับผม สถานการณ์ของฝากของคุณเนี่ยวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมจะอยู่ในกรุงโซลวันพรุ่งนี้จะไปอยู่ปูซานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับ <laughs> ครับผม <laughs> ผมได้อ่านอีเมลของคุณแล้วครับผมขอบคุณมากนะฮะค่อนข้างที่จะหาข้อมูลอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอเคไม่มีปัญหา ได้ ได้ครับแล้วเดี๋ยว ใช่แค่3 วันแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาร่วมสนุกกันใหม่ทางฮอต915นะครับ ขอบคุณดีเจเผือกด้วยครับ